เม ภิกขเว ปุเบอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุดปาดิญาณังอุดปาดิปัญญาอุดปาดิวิชชา ปาดิอาโลโกอุดปาดิ ยะตังโคปานิดังโลคะ โทอริยสัจจังปะคตาบันติเมภิกขเว นานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดปา อุดปาดิวิชชาอุดปาดิอาโลโกอุดปาดิ โคปะนิดังโลคะโรโทอริยสัจจัง ชิกตันติเมภิกขเว ปุเบอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุดปาดิญาณังอุดปาดิปัญญาอุดปาดิวิชชาอุดปาดิอาโลโกอุดปาดิ เยดังโลคานิโรโทอริ อริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดปาดิญาณังอุดปาดิปัญญาอุดปาดิวิชชา ปาดิอาโลโกอุดปาดิ ตังโคปานิดังโลคานิโรธะ นาอริยสัจจังภาเวตบันติเมภิกขเว ปุเบอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุดปาดิญาณังอุดปาดิปัญญาอุดปาดิวิชชา ปาดิอาโลโกอุดปาดิ ตังโคปานิดังนุขานิโรธากามินีปฏิปดาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุเบอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุดปาดิญาณังอุดปาดิปัญญาอุดปาดิวิชชาอุดปาดิ โลโกอุดปาดิ ยาวากีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตังวาดาสาการังยะธาภูตัง นาดัสนังนาสุวิสุทังอโหสิ เนวตาวาหังภิกขเวสเดวะเกโลเกส ระเกสพระมะเก สัสสะมานาบรหมณียาปชายาสเดวะมนุสสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยาโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังดวาดาสาการังยะธาภูตังญาณดัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาทาหังภิกขเวสเดวะเกโลเกสมาระเกสพรหมเก สัสสมานาบรหมณิยาปชายาสเดวะมนุสสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจปนาเมดัสนังอุดปาดี อากุปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ ดานิปุณภโวติ อิดามาโวจะภะคะวา อาตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันดุง อิมัสมินจาปนะเวยากรณัสมิงพัญญมาเน อายัสมโตโกนดัญญัสสาวิราชังวีตะมะลังธรรมจักขุงอุดปาดี ยังกินจิสมุทัยธรรมังสับบันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติเตชะภะคะวตาธรรมจักเก ภุมมาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวตาบาราณสียังอิสิปตเนมิกาดาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตัง อาปฏิวัติยังสมาเนนวาบรามาเนนวาเดเวนวามาเรนวาปรมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเดวานังสัดดังสุตวา จาตุมหาราชิกาเดวาสัดดมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเดวานังสัดดังสุตวา เดวาสัดดมนุสสาเวสุงตาวาติงสานังเดวานังสัดดังสุตวา ยามาเดวาสัดดมนุสสาเวสุง ยามานังเดวานังสัดดังสุตวา เดวาสัดดมนุสสาเวสุงตุสิตานังเดวานังสัดดังสุตวา นิมมานรติเดวาสัดดมนุสสาเวสุง นิมมานรตินางเดวานังสัดดังสุตวา ปารานิมิตวะสวัตติเดวาสัดดมนุสสาเวสุง ปารานิมิตวะสวัตตินางเดวานังสัดดังสุตวาบรหมาปาริสัชชาเดวาสัดดามนุสสาเวสุงบรหมาปริสัชชานังเดวานังสัดดังสุตวาบรหมาปโรหิตาเดวาสัดดามนุสสาเวสุงบรหมาปโรหิตานังเดวานังสัดดังสุตวา มหาบรหมาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง มหาบรหมานังเดวานังสัดดังสุตวาปาริตตาภาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง ปาริตตาภานังเดวานังสัดดังสุตวา อัปปมาณาภาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง อัปปมาณาภานังเดวานังสัดดังสุตวา อาภัสราเดวาสัดดามนุสสาเวสุง อาภัสรานังเดวานังสัดดังสุตวา ปริตตสุภาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง ปริตตสุภานังเดวานังสัดดังสุตวา อัปปมาณสุภาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง อัปปมาณสุภานังเดวานังสัดดังสุตวา สุภากินนากาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง สุภากินนากานังเดวานังสัดดังสุตวา อสัญญีสัตตาเดวาสัดดามนุสสาเวสุงอสัญญีสัตตานังเดวานังสัดดังสุตวา เวหัพพลาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง เวหัพพลานังเดวานังสัดดังสุตวา อาวิหาเดวาสัดดามนุสสาเวสุงอาวิหานังเดวานังสัดดังสุตวา อาตัปปาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง อาตัปปานังเดวานังสัดดังสุตวา สุดัสสาเดวาสัดดามนุสสาเวสุง สุดัสสานังเดวานังสัดดังสุตวา สุดัสสีเดวาสัดดามนุสสาเวสุง สุดัสสีนังเดวานังสัดดังสุตวา อากานิทหกาเดวาสัดดะมนุสสาเวสุง เอตัมภะกะวตาบาราณสียังอิสิปตานีมิกดา อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อาปติวัตติยังสมาเนนวาพระมเนนวาเดเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะชีวาโลกัสมินติ อิติหาเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะ ยาวะพระมโลกาสโดอภุกัจฉิ อายัญจะดาสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปเวที อาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อาติกัมเมวะเดวานังเดวานุภาวัง อาทาโคภะกวาอุดานังอุดาเนสิ อัญญาสิวตาโภกุณดัญโย อัญญาสิวตาโภกุณดัญโยติ อิติหิดังอายัสมโตกุณดัญญัสสะ อัญญาโกณดัญโยตเววะนามัง อาโหสิ ติ